สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันทุกท่านค่ะ วันนี้จะเปิดดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ให้ชาวราศีกันนะคะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนคุณชาวราศีกันค่ะ เปิดดวงความรักว่าช่วงนี้ ความรักของคุณ ไปในทิศทางไหนค่ะ และคุณมีความรู้สึกกับความรักอย่างไรบ้าง การเปิดไพ่ครั้งนี้ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ใครนะคะ ดิฉันแค่เป็นตัวแทนให้ ของทุกๆท่าน ลองรับชมรับฟังกันค่ะ ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกความรัก แนวโน้มอนาคต มาต่อกันนะคะ ราศีกันค่ะ คุณอะ ตอนนี้นะ จากคนเฉยๆนะ คุณจะมีความรัก ดิฉันบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะมีความรัก ถ้าคุณเฉยๆอยู่อะ หรือว่าคุณแบบกำลังไม่สนใจในความรักอยู่อะ เดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามาเสิร์ฟความรักให้คุณ เขาเฝ้ามองคุณมานานละ เขาพยายามจะเข้ามาหาคุณ ใน ทุกทิศทุกทางแหละ ทั้งในการช่วยเหลือโดยอ้อมๆจากเขา ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเมตตาอารี เมตตาจิต ถ้าคุณได้คนรักนะในช่วงนี้ มันถือว่า เป็นความรู้สึกของการรู้จักกันอ่ะ การจะเรียนรู้กันอ่ะ ในความเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ สองคนนี้ รู้สึกจะเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง คุณราศีกันช่วงเดือนกุมภาคุณจะเฉยๆกับเรื่องของความรัก แต่ทว่าพอมี คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ ในใจคุณมันรู้สึกพองโต มันพองโต รู้สึกอิ่มเอมอ่ะ รู้สึกมีความสุข ถามว่าคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่ไหม ใช่นะตอนนี้ ใช่เลย ใช่ แล้วก็ใช่ด้วย แล้วเดี๋ยวคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย ดิฉันบอกเลยว่าใครที่เจอ คุณราศีกัน คนที่เจอคุณน่ะในเดือนนี้นะ คนนั้นน่ะไม่ได้ผ่านเลยแน่นอน เขาจะมีการพัฒนากับคุณ มีการพัฒนาคุยกันด้วย ในเวลาอันรวดเร็วเลยนะ เดือนถึง3เดือนเนี่ย คุณก็จะได้เป็นแฟนกันเลยนะ หรือว่าคุณก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น คุณจะได้มีความ มีความรู้สึกมั่นคงมากกว่านี้มากกว่าที่เคยมากกว่าความรักที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้เป็นคนรักใหม่ คนรักคนเก่าของคุณเนี่ยแหละจะเสิร์ฟความรัก รูปแบบใหม่ให้คุณจนคุณรู้สึกรักเขาขึ้นอีกครั้งอ่ะรักเขาอีกครั้งอ่ะอันนี้คือเป็นการอวยคนที่มีคู่แล้วนะแต่ถ้าคนยังไม่มีคู่นี่คือรักใหม่รักใหม่เข้ามาเลยแหละแล้วคุณก็จะรู้สึกได้ถึง ความอยากมีคู่อ่ะอยู่ๆจากคนที่ ไม่คิดว่าความรักคือสิ่งที่สวยงามอ่ะ ความรักคือแบบอาจจะเป็นความรักในทัศนคติของคุณนะความรักมันคือสิ่งที่ต้องฝ่าฟันนะอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ตอนนี้มันไม่ใช่โดยสิ้นเชิงความรักคือการให้ความรักคือการแบ่งปันความรักคือความสุขที่คุณจะได้รับจริงๆไม่ใช่ความรัก คือคนอื่นความ ตอนนี้คุณราศีกันคุณโชคดีโชคดีคุณจะมีความสดชื่นกับคู่รักของคุณคู่รักของคุณจะมาในรูปแบบที่ คุณจะรู้สึกว่า เขาเฉิดฉายเข้ามา ในมุมมองใหม่ๆซึ่งมันทำให้คุณเนี่ย ได้ประสานสัมพันธ์รักกันแน่ๆทำไงดี มันก็เป็นรักที่ เดี๋ยวฉันมองก่อนนะมันเป็นรักที่ถูกที่ควรอยู่แล้วล่ะ แต่ทว่ามันเข้ามาพัฒนาอย่างรวดเร็วคุณดิฉันบอกเลยมันเข้ามาพัฒนาคืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไต่เข้ามาในจิตใจของคุณเพราะว่าตอนแรกคุณปิดคุณไม่ได้สนใจแต่พอเมื่อไหร่ที่คุณได้รับความรัก จากคนนี้เรื่อยๆอ่ะ เรื่อยๆอ่ะเพราะเขาหมั่นเขาเพียร พยายามที่จะเข้าหาคุณ เขา สร้างแรงบันดาลใจบางอย่างให้กับคุณทัศนคติที่เปลี่ยนไป มันเลยทำให้ฟีลลิ่งของคุณเนี่ยกลับมาอีกครั้งเหมือนถ่านไฟเก่าอ่ะที่คุณยังเคยมีเป็นคนที่มีความรักอ่ะที่ เป็นคนที่เคยรู้จักความรักตอนช่วงวัยรุ่นอ่ะอย่างนั้นอ่ะอารมณ์นั้นเลยมันจะกลับมาแบบว่า เขาคนนั้นก็ เขาเป็นคนที่เคยเฝ้ามองคุณอยู่นะอย่างเงียบงันอาจจะเป็นอดีตคนที่เคยรู้จักกันด้วยนะและบางที ถ้าไม่ลองเปิดใจก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าคุณอ่ะ ไม่ต้องพยายามเปิดใจหรอกเดี๋ยวเขาก็เข้ามาคุยเองเข้ามาให้คุณได้รู้จักเองคุณราศีกันคุณจะมีความสุขช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณจะสุดๆเลย เป็นความรักของ สอง 2023 ที่เป็นตัวเองแบบ ที่เป็นตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึก รักด้วย ไม่ใช่ว่าเขา แค่ฝ่ายเดียวที่รู้สึกรักคุณด้วย คุณก็รักเขา ทั้งคู่อะชอบกัน ทั้งคู่อะกำลังได้เจอกัน นี่ก็เป็นแบบ รักแบบใสๆ รักแบบมีการพัฒนา รักแบบมีการก้าวไป ไม่ใช่รัก ไม่ได้รักสาบฉวย ตัวคุณนั้นได้ครอง ได้รู้สึกกลับมาครองตัวเองให้มีความสุขในด้านความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไพ่บอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะกลับมา King of Cups ที่เป็น Cups ของความรู้สึก เต็มเปี่ยมอะเต็มเปี่ยมมั่นคงทางด้านความรักอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณหงอยๆช่วงเนี้ย ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวความรักคุณจะถูกเติมเต็มด้วยใครบางคนที่เป็น The Star อันตัวเขาก็จะรู้สึก ปลาบปลื้มที่ได้คุณนะเป็น ปลาบปลื้มที่ได้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเขาอะ ถ้าให้ระวังในเรื่องความรัก ก็ ระวังตัวตัวเองแค่นั้นแหละ ใจเนี่ยมันคงระวังยาก เพราะว่ามันไปแล้ว ถ้าให้ระวังก็ระวังตัว ระวังตัวแบบว่ามีการห่วงเนื้อห่วงตัวบ้างนะคะ คุณราศีกัน เพราะยังไง คุณช่างแบบ go on and on กับเขาไปได้เรื่อยๆเลยอะตอนนี้นะ ก็รักอยู่ที่ 80% ที่เขาจะเข้ามาอีก 20% นี่คือ รอคุณมาเติมเต็ม รักไม่ยาก คุณราศีกันเดือนนี้ รักคุณไม่ได้ยากอะไร รักที่ห่อเหี่ยวที่เคย ไม่ค่อย ได้หวือหวา จะกลับมาหวือหวาอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมา มีโปรเจกต์ใหม่ๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีคำถามไหมคะ ถามไปงั้นล่ะค่ะ ถ้าคุณกันไม่ได้มีคำถามอะไรจากไพ่ก็คือคุณมีความสุขดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันกำลังไปด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นเส้นที่วิ่งไปโทเวเดียวกันน่ะ ทางคู่ขนานเลยค่ะ ที่คู่ขนานที่ลงที่เดียวกันด้วยนะคะ มันก็จะมาบรรจบ กันแน่นอน คุณอาจจะได้ลงเอยกันในเรื่องของ ของการอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าอย่างไร ซะตอนนี้คุณเห็นว่าความรักมันยังไม่ปลอดภัย มันต้องเป็นสิ่งที่พยายามอยู่ คุณลองวางใจให้นิ่งๆ ธรรมดาธรรมดา วางใจให้รู้สึกตัวเอง ปลอดโปร่ง เดี๋ยวจะมีแบบ คนดีๆอ่ะหรือคนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ย เขาเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา ให้ความอิ่มอ่ะ ความรู้สึก เซฟอ่ะ ความรู้สึกแบบ นี่แหละความรัก ฉันเพิ่งรู้จัก เพราะว่าคุณนี่เองที่เข้ามาเติม เขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะไม่ได้เห็น ในวันนี้นั้นคุณได้เห็นว่าสิ่งที่เขาพยายามทำ สิ่งที่เขาพยายามแชร์ พยายามให้คุณเนี่ย มันเกิดประโยชน์ ใจของคุณน่ะ ได้สะสมความรักเหล่านี้ไปวันละเล็กวันละน้อยตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ มาจนถึงวันนี้มันทำให้คุณได้ตัดสินใจอ่ะ ลงเอย เข้าแท่นเลยให้เขาเข้าวินมา ให้เขาคนนั้นน่ะ เป็นหนึ่ง ในผู้ที่ครอบครองอ่ะ ถือว่าได้ครอบครองตัวคุณด้วยนะ หัวใจและตัวคุณเลยอ่ะ คุณกัน มีอะไรจะพูดคุยก็คุยกันมาได้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ตอบเนาะ แต่ว่าดิฉันก็แค่ขอรับรู้ในทุกๆเรื่องราวของคุณทุกท่านราศีกันนะคะ เอาละไว้เจอกันในเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ